สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp Channel FC นะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันกับช่วงเวลาบ่ายๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาจัด 3 อันดับเหรียญ2บาทสีทองที่หายากและผลิตน้อยนะครับ สำหรับเหรียญ2บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด2สีคือสีขาวจะผลิตตั้งแต่ปีแรกปีพ.ศ. 2548 จนถึงปีสุดท้ายปีพ.ศ. 2550 นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น เหรียญ2บาทสีทองนะครับ ซึ่งเริ่มผลิตตั้งแต่ปีแรกปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ แต่ก็จะมีอยู่3อันดับนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าเหรียญ2บาทถ้าเป็นสีทอง3อันดับ ที่ผลิตน้อยและหายากที่สุดจะเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ ก็เลยจะมาจัด ให้เพื่อนๆนะครับ เริ่มจากอันดับที่3กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าปีพ.ศ.นี้จะมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ จำนวนการผลิตสูงถึง 102,550,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2559 สีทอง ถือว่าผลิตค่อนข้างที่จะเยอะ สำหรับราคาของเหรียญที่ผ่านใช้นะครับก็จะมีราคาเท่ากับหน้าเหรียญก็คือ2บาทเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ในวงการจะเล่นกันอยู่ที่เหรียญละ 3-5 บาทนะครับ ร้านก็จะซื้อทีละ หลายๆเหรียญนะครับจะไม่รับซื้อแค่ 2-3 เหรียญจะซื้ออย่างน้อย50เหรียญถึง100เหรียญนะครับ และต่อมานะครับ เป็นเหรียญ2บาทอันดับที่2สำหรับอันดับที่2ก็มีจำนวนการผลิตที่น้อยลงมาถ้าเปรียบเทียบกับอันดับที่3นะครับนั่นคือจำนวนการผลิตประมาณ 10,400,000 เหรียญ เหรียญ2บาทสีทองปีพ.ศ. 2551 จำนวนการผลิตที่มากถึง10ล้านก็ถือว่ายังเป็นเหรียญที่หาง่ายอยู่นะครับซึ่งก็เคยผ่านมือหลายๆคนมาต้องบอกเลยว่าราคาที่เล่นหาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ก็ยังมีราคาเท่ากับหน้าเหรียญอยู่นะครับ แต่สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ก็รับซื้อกันทีละหลายๆเหรียญนะครับ ต้องเป็นเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านใช้จริงๆนะครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์และไม่มีรอยดำหรือรอยขีดข่วนนะครับ ราคาที่เล่นหากันจะอยู่ที่ประมาณ 5-8 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญอันดับที่ 1 เหรียญ2บาทสีทองที่หายากที่สุด เป็นเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2557 กับจำนวนการผลิตที่น้อยกว่าอันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 มากนะครับ ผลิต 3,028,100 เหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับ ในวงการก็ถือว่านิยมเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า มีการเก็บแบบเป็นหลอดๆไว้เยอะนะครับ จึงไม่ค่อยได้นำออกมาใช้กัน สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ ก็เคยผ่านมือหลายๆคนมาอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับจำนวนการผลิต 3 ล้านเหรียญ แต่ เหรียญที่ไม่ผ่านใช้ ก็มีราคาเล่นหากันอยู่ที่เหรียญละประมาณ 15-20 บาทนะครับ ผมต้องย้ำอีกทีนะครับสำหรับราคา ที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้หรือเหรียญ UNC ต้องเป็นเหรียญที่ ยังไม่เคยผ่านใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยดำ พูดง่ายๆก็คือยังเป็นเหรียญที่มีความเงางามอยู่นะครับ สำหรับข้อมูลของเหรียญ2บาทสีทองอันดับที่ 1 ที่เป็นปีพ.ศ. 2557 สำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ ผมก็ยังไม่มีข้อมูลว่ามีการรับซื้อหรือมีราคานะครับ แต่ในอนาคตผมเชื่อว่าเหรียญนี้อาจจะมีราคา รับซื้อหรือมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารไปก่อนนะครับ สำหรับช่องของผมยังไม่รับซื้อทั้ง 3 พ.ศ. นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอไหนที่ผมมีการประกาศรับซื้อเหรียญผมจะลง ID Line แล้วก็ QR Code ไว้ให้นะครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของเหรียญ2บาทสีทองทั้ง 3 อันดับที่หายากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ